สีเดิมทั้งคันไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสี คันนี้พิเศษมีแต่งแม็กหล่อๆให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าพามาดูกับกระบะรุ่นหนึ่งที่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง top form มากๆกับ Isuzu D-Max นะคะ ซึ่งวันนี้มาในรูปแบบ สี่ ประตู Double Cab เลย วันนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่ สี่ ประตูอย่างเดียว เพราะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่ไมล์น้อยด้วย นอกจากนี้แล้ว Isuzu แบรนด์ดีเรารู้กันดีอยู่แล้วค่ะ เครื่อง Isuzu เครื่องดีมาก เป็นอีกหนึ่ง segment เลยที่ครอบคลุมจบคุ้มมากๆอ่ะอย่างแรกเลยสีเดิมทั้งคันไม่เคยชนพลิกคว่ำจมน้ำทำสี คันนี้ด้วยความที่เป็นสี่ประตู cab four เนาะก็สวยงามขึ้นลงสะดวก นอกจากนี้แล้วคันนี้พิเศษมีแต่งแม็กหล่อๆให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าคุณไปติดตั้งเองของนอกเนี่ยบอกเลยว่ามีมูลค่าหลายหมื่นแน่นอน แต่คันนี้ให้ไปฟรีๆกับตัวรถเลยค่ะ พร้อมทั้งเดียวเราตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคัน ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยแบบนี้ต้องมาจัดกันแล้วนะคะ น้องเพิ่งเข้าใหม่ บอกเลยว่าทุกอย่างดีงามมากนะคะ ทุกอย่างจะเป็นออปชันเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตั้งแต่ตาไฟเลยนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟ multi-reflector ไปจนถึงกระจังหน้าเลยที่เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากต้องการการลงทุนในระยะยาวอยากขายต่อเลยได้ราคาดี D-Max แนะนำมากๆค่ะ นอกจากนี้ออปชันภายในก็สำคัญ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเดินทางระยะทางไกลๆกับภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเหมาะสมหรือเปล่าไปค่ะ เอาละค่ะ เข้าสู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารกันแล้วนะคะอ่ะพอปิดเข้ามาให้ดูในตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนั่งได้สบายเลยนะเบาะเป็นเบาะผ้าซึ่งตอบโจทย์กับคนที่ทำมาหากินไม่ค่อยมีเวลานะคะ จะชอบเบาะสไตล์นี้แน่นอนเพราะมันทำความสะอาดง่ายแน่ๆและไม่ดูดความร้อนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้สมรรถนะดีเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ นอกจากนี้แล้วมัลติมีเดีย multifunction ทุกอย่างครบครันค่ะ จะไปในรูปแบบวิทยุเทปมาให้นะคะ สามารถเชื่อมต่อพอร์ตนอกได้นะคะ ยู เอส บี AUX ได้เลยหรือใส่ ซี ดี เล่นแผ่น ซี ดี ฟังเพลงได้อรรถรสไปอีกแบบค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของช่องเก็บของดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆ เอางี้ตอบโจทย์แต่ว่าไม่พอเป็นแค่นั้นค่ะ ที่วางแก้วเดินทางไกลๆต้องจำเป็นต้องมีแก้วน้ำวางไว้นะคะ มีแน่นอน สอง ช่องค่ะ นอกจากนี้ในบริเวณของข้างหลังเองนะคะ ก็กว้างไม่แพ้กันค่ะ บอกเลยนะคะว่านั่งได้สบายๆเลยนะคะ คนสูงๆเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปวดขาแน่นอนค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกมีอะไรอีก โอ้ตรงนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยกับในเรื่องของนี่นะคะพลาสติกหุ้มแบบนี้เลยนะคะ เห็นจะเห็นนะว่ามี serial number code number จากโรงงานและบอกเลยว่าสภาพตรงนี้สมบูรณ์มากนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์หนึ่งรุ่นเลยที่ใหม่มากๆ และเหมาะสมกับการใช้งานบนท้องถนน หรือใช้งานชีวิตประจำวันจริงๆนะ มาว่ากันในเรื่องของพละกำลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของพละกำลังไม่ว่าจะเครื่องหรือช่วงล่างเนี่ย Isuzu ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะ อันนี้คือจะบอกกันว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สามารถดูได้เลย คันนี้จะเป็นเครื่อง Blue Power ค่ะ ดูที่ตามบริเวณแผ่นเพจหรือตรงนี้อยากให้ดูตรงจุดแต้ม คิว ซี จากโรงงานนะ เพราะจุดแต้ม คิว ซี แต่ละจุดเนี่ยครบคันนะคะ แม้แต่หัวน็อตเองเนี่ยยังไม่ได้ขันอ่ะแบบว่าท่านี้เรื่องของหัวน็อตเลย เอาง่ายๆว่าเนี่ยตรงนี้นะคะฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังไม่มีหลุดลอกล่องแต่อย่างใด บอกเลยว่าสภาพสวยกิ๊กครบมากๆเลยนะคะ พละกำลังก็ตามข้อมูลทางเทคนิคเลยค่ะ ใครที่อยากเกาะถนนแน่นนะคะ แล้วก็ใช้งานไปได้ยาวๆเนี่ย Isuzu D-Max ตอบโจทย์ในเรื่องของทั้งพละกำลังแล้วก็ในงบประมาณอีกด้วย ซึ่งในงบประมาณเนี่ยบอกเลยว่าใครที่อยากได้การลงทุนต่อหรือว่าขายต่อแบบ ห้า ปีเบื่ออย่างเงี้ยขายต่อในระยะยาวเนี่ยอันนี้คือโอเคเลยนะ มาว่ากันต่อค่ะ ในเรื่องของการเปิดตัวแน่นอนว่าน้องเขามีราคาโหดอยู่แล้ว หั่นกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ นี่คือข้อดีของมือสองคืองบมันจะหั่นกันครึ่งต่อครึ่งอยู่แล้วค่ะ ดอกเบี้ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยมีดอกเบี้ยพิเศษ ใครเครดิตดีมาได้เลยค่ะ งบจะดั้มลงพิเศษมากๆ คันนี้อยากซื้อสดจัดไปได้เลยที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทย้ำนะคะ ท่านจะได้รถยนต์ สี่ ประตู ปี สองพันสิบเก้า และซึ่งไมล์น้อยด้วย ที่สำคัญเลยแต่งทรงลงแม็กแบบนี้ให้อยู่แล้วนอกนั้นนะคะ มี service ดีๆ อีกเพียบนะคะ รับประกันหลังการขายนานสูงสุด สอง ปี นอกจากนี้แล้วนะคะ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการ เช็คเครดิตก็ฟรีนะคะ ค่าจัดค่าโอนอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับขนส่งเราออกให้ทั้งหมดค่ะ ในงบจบแค่ร้อยเดียวค่ะ เข้ามาหาเราเลยค่ะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มีพี่ๆที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำอยู่อีกเพียบ ทั้ง สี่ สาขา อุบล ศรีสะเกษในเมืองยโสธรและสำนักงานใหญ่แห่งนี้ค่ะ จีน่าขออนุญาตล่ำลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ